ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ สวัสดี สวัสดี สวัสดีนะครับ สำหรับ วันนี้ก็1ตุลานะครับ1ตุลา ก็ ตุลาพฤศจิกาธันวานะครับ เป็นช่วงเหมาะสมกับการปลูกนะครับ เพราะว่าจะปลูกง่ายนะครับ วันนี้ก็1ตุลาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะออกพรรษาแล้วนะครับ <coughs> ออกพรรษานี่ก็ งานกฐินแหละ อากาศก็จะเริ่มเย็นนะครับ พออากาศเริ่มเย็นเนี่ยเหมาะสมสำหรับการเพาะพันธุ์นะครับ เพาะเมล็ด เพาะต้นกล้าอะไรแล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะเพาะ เพาะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เพาะเป็นโรค เพาะอยากสูบ เพาะอยากใช้ หรือเพาะอยากขาย หรือเพาะอยากทำ เพาะอยากฝึกก็แล้วแต่จะเพาะนะครับ แต่เป็นช่วงที่น่าจะเพาะพันธุ์ขยายพันธุ์นะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาว ฝนก็จะส่งท้ายออกหนาวนะครับ พอฝนหมด อากาศก็ดีนะครับ ทีนี้ก็เหมาะแก่การ เกี่ยวข้าวนะครับ <laughs> เดี๋ยวก็จะเกี่ยวข้าวแล้ว ทีนี้ก็ เป็นอีกฤดูกาลหนึ่งนะครับ หรือบางคนเขาก็จะเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวนะครับ แต่ถ้าเป็นชาวสวนก็เป็นฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ฤดูกาลเก็บเกี่ยวนะครับ ก็ประมาณนั้น ทีนี้ เรื่องของการชำนะครับ คุณสมควรเอาดินเนี่ยไปล้างน้ำ เตรียมไว้ก่อนนะครับ แล้วค่อยตัดเสียบนะครับ สังเกตดูว่าตัดเสียบเนี่ยแรกๆมันจะเฉาๆเงาๆก่อนนะครับ สังเกตดูนะครับด้านบนนะครับ แต่ถ้าเกิด มันเริ่มติดแล้วจะเป็นเหมือนตัวที่ผมเอามาตั้งอยู่บนกะละมังนะครับ ก็คือรอปลูกนะครับ กิ่งเนี่ยชำติดแล้วนะครับ กิ่งชำติดแล้ว แต่ว่าเราไม่มีที่ปลูก ไม่มีดิน ปลูก ไม่มีหลุมที่จะปลูกนะครับ แต่ว่าในกะละมังเราเนี่ย มันเป็นใบไม้ผสมกับขี้วัว ซึ่ง มันเป็นดินไม่พร้อมปลูกนะครับ เราก็เลยต้อง รอให้ใบไม้กับขี้วัวในกะละมังเนี่ย มันเปื่อยมันย่อยสลายจนกลายเป็นดินก่อน ก็คือสังเกตจากมีวัชพืชขึ้น มีหญ้าขึ้น นะครับ เราถึงจะเอา กิ่งชำกิ่งโคลนนิ่งเราลงไป ปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเลยยังไม่ปลูก เพราะว่า กิ่งโคลนนิ่งมันพร้อมที่จะปลูกแล้วนะครับ ก็คือ ถ้าเกิดใคร ไม่ถนัดปลูกเมล็ดเนี่ย คุณก็ต้องเอากิ่งโคลนนิ่งนะครับ ไปปลูกก็จะง่ายและสะดวกนะครับ ก็เอาไปขุดหลุมปลูกได้เลยนะครับ ก็จะ ทนหน่อย แต่ถ้าเกิด เก่งแล้วเพาะเมล็ดเป็นแล้วก็เพาะเมล็ดก็ได้นะครับ เพาะเมล็ดมันก็จะเสี่ยงตรงที่มดแมลงหอย มันจะมากัดมากินตอนถั่วงอกเนี่ยครับโอกาสลุ้นที่จะขึ้นมา 2 อาทิตย์คืบหนึ่งประมาณเนี้ยมันค่อนข้างยาก ถ้าไม่ทำระบบปิดในห้องในที่กันแมลงดีๆนะครับ บางคนไปปลูกในที่แจ้งเนี่ยเหมือนเฟี้ยงเงินลงดินทิ้งเปล่าๆนะครับ เพราะว่ามันหายไปเลยไม่มีอะไรโผล่ขึ้นมาก็มี นะครับ บางคนก็บอกเม็ดเน่าเม็ดไม่งอก ก็หลากหลายปัญหานะครับ ถ้าทางแก้ก็คือคุณหาซื้อพวกกิ่งชำอย่างเงี้ย มันเหมือนพวก ตามร้านต้นไม้ครับ กิ่งชำพวกต้นไม้ทั่วไปอ่ะเขาก็ชำ กุหลาบต้นเข็มอะไรพวกเนี้ยต้นไทรอะไรพวกเนี้ยเขาก็ชำงานโคลนนิ่งทั้งนั้นแหละครับนะครับ พวกต้นไม้ที่ขายในร้านค้าพวกเนี้ยพวกกล้วยไม้พวกอะไรก็เอามาโคลนนิ่งกันนะครับ มันก็ง่ายนะครับ ถ้าเพาะเม็ดมันก็ยาก จะไปเพาะกล้วยไม้ตั้งแต่เพาะเมล็ดมันก็เหนื่อย บางคนก็ไปโคลนนิ่งหรือชำเอา นะครับ เหมือนกันกับทุเรียนทุเรียนก็ เอามาเสียบยอดเอาอย่างเงี้ยนะครับ ก็ง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งครับสำหรับผู้ที่ ไม่เก่งเรื่องเพาะเมล็ด ไม่ชำนาญเรื่องการปลูกการเพาะนะครับ คุณก็หากิ่งชำอย่างเงี้ย เอาไปปลูกจะง่ายกว่านะครับ หรือว่าไปขอเพื่อนๆ หรือคนที่รู้จักเนี่ยตัด ตัดตัดสักคืบหนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเสียบ ในดินในกระถางอะไรได้เลยนะครับ ก็ติดเหมือนกันนะครับ สมมุติว่าถ้ามี เพื่อนนะครับ ก็ไปตัดเอา มาเสียบใส่ดินเพาะนะครับ <coughs> แต่อันนี้เราก็ทำให้ดูว่า พันธุ์นอกก็เสียบได้โคลนนิ่งได้นะครับ ไม่ใช่ทำได้แค่พันธุ์ไทยนะครับทำได้ทุกพันธุ์เลยครับ นะครับ ทำได้ทุกพันธุ์นะครับสำหรับการโคลนนิ่งนะครับ ขอแค่ดินมันสะอาดนะครับ วัสดุปลูกพร้อม <coughs> ก็ปลูกได้เลย แต่อย่างอันนี้คือเรามาตั้งไว้ให้ดูคือวัสดุ ปลูกของเราขี้ดินของเรายังไม่พร้อมนะครับ เนื่องจากเอาใบไม้กับขี้วัวมาผสมกัน แล้วหญ้ามันยังไม่ขึ้นก็เลย ไม่สามารถปลูกได้นะครับอันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบสำหรับการสังเกตดินพร้อมปลูกหรือดินพร้อมชำนะครับ สังเกตที่ มีหญ้าขึ้น นะครับ ขอให้มีหญ้าขึ้นแล้วก็เอาไปปลูกไปชำได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดินชำที่เตรียมไว้สำหรับ Planet นะครับ นี่เป็น Planet นะครับ Planet of the Grapes นะครับ ประมาณ7 week นะครับ อันนี้เป็น Lilac Diesel นะครับ ประมาณ8 week นะครับ ก่อนชำเราก็จะเตรียมเนี่ยครับเอามาใส่กระถางนะครับรดน้ำทิ้งไว้นะครับ เพื่อรอวัชพืชมันขึ้นนะครับ ถ้าวัชพืชมันขึ้นได้ แสดงว่าดินพร้อมใช้นะครับ ถ้าวัชพืชมันยังไม่ขึ้นเนี่ย แสดงว่าดินยังไม่พร้อมใช้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับการเตรียมดินไว้ชำนะครับ การเตรียมดินไว้ชำสำหรับ Planet of the Grapes ตัวนี้ก็ สูงประมาณ 80 แล้วครับ ก็เตรียมดินไว้ชำนะครับ ประมาณนี้ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอเคารพและคารวะทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณ สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ แล้วก็ขอขอบคุณลืมขอขอบคุณผู้ที่ โอนตังสั่งเสื้อทิ้งไว้นะครับ ขอเวลาสั่งทำเสื้อหน่อยนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ แต่เสื้อทุกตัวแถมเมล็ดให้ทุกตัวนะครับ เสื้อแถมเมล็ดให้ทุกตัว 10 เมล็ดนะครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับผู้ที่โอนตัง นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ